สวัสดีทุกคนวันนี้ มาทำเค้กดอกไม้กันค่ะ ก็เก็บดอกมาจากหน้าบ้าน ดอกที่อยู่ตรงหน้าบ้าน ฟองน้ำแช่น้ำไว้แล้ว แล้วเราจะใช้ใบดอกแคทดิโอ ปิดด้านข้าง ก็จะใช้เข็มหมุดเล็กๆนี้เสียบเข้าไปด้านข้าง เพื่อไม่ให้เห็นฟองน้ำ เมื่อปิดด้านข้างเสร็จแล้ว เราก็จะเสียบดอกที่เราหามาได้จากนอกบ้าน เอาดอกกระดาษลงไปก่อน อันไหนที่มันยาวเราก็ตัด เสร็จแล้วก็ใช้ดอกบานชื่น ไปด้วยกัน อันนี้มันสูงไปเอาไว้ใส่ด้านตรงกลาง ดอกบานชื่นมันมีหลายสี เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ตรงข้ามกันในแต่ละสี สองอันนี้เป็นสีส้ม แล้วก็เสียบลงไปเลย สีส้ม อยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้สีชมพู แล้วก็จะเสียบฝั่งตรงข้าม มันจะได้ balance กัน นี่สีชมพู เสียบไปเลย ถ้าสมมติว่าขั้วมันอ่อน เราก็ต้องใช้เจาะรูไปล่วงหน้า สองดอกนี่เป็นสีบานเย็น ตัดขั้วน ดอกบานชื่นนี่มันจะอยู่ไม่ทน เอาจิ้มรูลงไปก่อน เสร็จแล้วเสียบลงไป อันนี้ง่ายมากเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เสร็จ ต่อไปเป็นสีชมพูอ่อน เจาะรูนำร่องไปก่อน เพราะว่าขั้วนดอกบานชื่น ก้านดอกบานชื่น มันอ่อนนิ่ม เหลืออีกสองดอก แล้วก็จะใส่ใกล้ๆ กัน ขยับแกะเอา ทีนี้เค้กดอกไม้ของเราก็เกือบเสร็จแล้ว พอดีตรงนี้เห็นฟองน้ำนิดหน่อย เห็นฟองน้ำอยู่ข้างๆ เราไปหาใบไม้ใบเล็กๆ สีเขียวมาเสียบต่อ หาใบไม้มาได้แล้ว เอาแซมระหว่างที่เราเห็นฟองน้ำ ตรงไหนมีฟองน้ำก็เอาใบเล็กๆ เสียบเข้าไป มันจะได้ปิดฟองน้ำ โอเค เมื่อเราเสียบดอกไม้เสร็จแล้ว เค้กดอกไม้ของเราก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ อันนี้เอาไปให้งานวันเกิด เราก็ทำง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเงินเยอะ แล้วก็ดีด้วย แล้วก็เอาช็อกโกแลตไปหนึ่งกล่อง แล้วก็ดอกไม้นี้ไปให้วันเกิดค่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดู ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข อายุยืน สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด เราจะอยู่รอดไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ